ผมว่าทุกวันนี้คนเราไม่ค่อยมีน้ำใจในการขับรถ แล้วก็ บางช่วงที่ควรจะหยุดก็ไม่หยุด ไม่แบบไม่มีน้ำใจให้แม้กระทั่งคนจะข้ามถนน
คนขับรถระวังหน่อยมันก็จะดีใช่ไหมคะเคารพกฎจราจร แล้วก็ถ้าคนข้ามถนนเนี่ยระวังรถมันก็คงจะมีอุบัติเหตุน้อย
หลายสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะฮะ ส่วนมากจะเป็นความมักง่ายของคนเรา แล้วก็ความใจร้อน
ถ้ารถไปชนเขาเนี่ยถ้าเขาพิการแล้วเขาก็หมดสิทธิ์จะทำมาหากินต่อไปมันก็ทำให้อนาคตเขา หมดไป
กรมการขนส่งทางบกโดยกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน หรือกปท.ได้มีการจัดตั้งขึ้นมาเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมด้านความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน และให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอันเนื่องมาจากการใช้รถใช้ถนน ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2552 เป็นต้นมา กรมการขนส่งทางบกได้ให้ความช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนไปแล้ว 9,290 ราย เป็นเงินทั้งสิ้น 439,410,301 บาท
รู้สึกท้อแท้กับชีวิตครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตยังไง
หลังจากที่เราเคยเดินไปไหนมาไหนได้ปกติ มาวันหนึ่งที่เราต้องมานั่งรถวีลแชร์เราก็ต้องยอมรับสภาพครับที่เราเป็น
เรื่องที่มันเกิดขึ้นในอดีตอุบัติเหตุหรืออะไรเป็นความผิดของใครก็ตาม ไม่เป็นไรแต่เมื่อเราต้องเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ชีวิตเรามันหยุดนิ่งไม่ได้เพราะเรามีครอบครัว เราต้องทำงานต่อ อย่างผม21 ปีผมกลับมาแบบนี้21 ปีแล้ว แล้วถามผมมีความสุขกับมันไหมผมก็มีความสุขแล้วผมก็ไม่รู้สึกว่า ผมเป็นผู้พิการ และยิ่งประกอบกับรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือในการให้เขาเนี่ยมีอิสระมากขึ้นในการออกสู่สังคมเนี่ย มันจะทำให้ ผู้พิการเนี่ยเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น
ผมก็ต้องขอขอบคุณการขนส่งทางบกนะครับ ที่ยังมอบอุปกรณ์วีลแชร์ที่มีคุณภาพดี ให้พวกเราได้ใช้ชีวิต เป็นอิสระอีกครั้งหนึ่งนะครับ
รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ขอบคุณทางกรมการขนส่งทางบก ที่ได้มีโครงการดีๆ ได้ออกมาช่วยเหลือคนพิการให้สามารถออกมาใช้ชีวิตในสังคมภายนอกได้ครับ ขอบคุณมากครับ
เพื่อเป็นการมอบของขวัญให้ประชาชนตามนโยบายของรัฐบาล กรมการขนส่งทางบกได้จัดทำโครงการขนส่งห่วงใยใส่ใจผู้ประสบภัยจากรถ ภายใต้แนวคิด คืนความสุขให้ผู้ประสบภัย คืนความปลอดภัยให้ท้องถนน โดยจัดพิธีมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการที่ประสบภัย จากการใช้รถใช้ถนนพร้อมกันทั่วประเทศ โดยมีผู้พิการที่ได้รับอนุมัติให้ความช่วยเหลือประจำปี 2557 จำนวน 2,470 คน ส่วนกลางจำนวน 230 คน และส่วนภูมิภาคจำนวน 2,242 คน เป็นเงิน 117,632,500 บาท สำหรับการให้ความช่วยเหลือในด้านอุปกรณ์แก่ผู้พิการที่ประสบภัย จากการใช้รถใช้ถนน นับว่าเป็นการสร้างการรับรู้ สร้างความเข้าใจในการรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงผลกระทบจากอุบัติเหตุ ในการใช้รถใช้ถนน รวมทั้งกระตุ้นเตือนให้ผู้ใช้รถใช้ถนนคำนึงถึงความปลอดภัยยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเป็นการให้ความหวัง ให้กำลังใจ รวมทั้งสร้างความมั่นใจแก่ผู้พิการ ให้สามารถเข้าสู่สังคมได้อย่างภาคภูมิใจ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ช่วยเหลือตัวเอง กล้าแสดงออก และสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุข
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ที่มอบโอกาสแห่งการเปิดประตูสู่โลกกว้างค่ะ
มาร่วมคืนความปลอดภัยให้ท้องถนน เชิญชวนประชาชนทุกๆคน ร่วมมอบของขวัญให้กับตนเองและสังคม ด้วยการใช้รถใช้ถนนอย่างมีระเบียบวินัยและความปลอดภัยยิ่งขึ้น
คืนความสุขให้ผู้ประสบภัย คืนความปลอดภัยให้ท้องถนน